คน รอคิวกันเขาไปดู คอนเสิร์ตกัน
ที่เขาไอ้ฝานเมืองไทยเนาะ
อืมดูนะ
ใส่เสื้อ
น่ารักกันดูนะ ใส่กันอีจุอีจิ ให้ดูจานอะไร เอ๊ะ พาชม
พี่
พาชมเมือง เออ นี่
กระเป๋า
นี่ดูคนนั่งร้านกาแฟกันเพียบเลย เดี๋ยวดูกระเป๋าแป๊บ
เออนี่ไงพี่จ้ะ
นั่นคืออะไร
ที่ว่าใส่ไอ้พวกไอ้
มันบ่ได้เอิ้นเจ้าพี่แปะเลยเด้อพี่แพ้
นี่นี่
ที่เราใส่พวกไอ้ยาสีฟันแปรงสีฟันได้ไงกัน
อืมนี่
เปียก
เออดีว่ะ
อย่าโอ้โหมีหลายแบบ หลายแบบ
นี่เป็นของขวัญ
มันกันฝนได้แม่นบ่
หยา
มันเป็นพัดลม
ไม่พัดลมไหมไม่ใช่กันฝนไม่ใช่กันฝนได้
โอ้โห มีแต่สวยๆอย่างนั้นแหละ
คล้ายๆสีแดงเนี่ยสีเนี่ยสีแดงเนี่ย
Veldig bra. Ja, det.
อืม
13,000
ถนนพัทยาเลยเนาะ
เออเออเออดู
เหมือนถนนพัทยาเลยนะ
อืม
บอกแล้วไงไม่พาพี่แกมาได้ไง
อืม
มันพูดสวยมาก
อืม ดูนี่ผู้คน แดดดีไงคนออกมานั่งกัน เหมือนตลาดนัดบ้านเรา <laughs> มีกล้องค่ายตามถนนแต่วันนี้ตลาดมันพวกคนรวยมากกว่า ไม่ได้แบบบ้านเรา
ดอกไม้สวยไหม
สวยมาก เฮ้ยมีสารสภาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ปาร์บังเกน
<laughs> เออ
ดูต้นไม้คีพูดพี่แกสิ
อืม
สวยแค่ไหน
สวยจะตาย
อืม สวยมาก
ไม่ว่าเป็นร้านที่เขาว่าเขานั่งกินเข่ากันน่ะ
เมืองเขาสวยมาก
ใช่เขามาทำหัวมุมแมน
ร้านนี้ใช่ไหมเฮีย
เขาทำกันลม
อืมสวย น่านั่งทุกทีเลย
วันอาทิตย์แค่ที่ Stavern พี่เขาเปิด
อืม
จ้ะ เสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
เปิดแค่เสาร์อาทิตย์เหรอ
ไม่เขาเปิดทุกวันจ้ะพี่
อ๋อ
แต่วันนี้เอ็กซ์ตร้าวันเสาร์อาทิตย์ด้วย
อืม
อันนี้เอามาแบบสามเหลี่ยมเลยนะ
อืมอืม
สามเหลี่ยมสามมุม
นู่นอะไร
เขาจะทำเป็นเมืองท่องเที่ยวไปเลย
อืม food truck
อันนี้ก็เพิ่งมี
อืม
สงสัยจะเปิด summer
อืม
ร้านไอติมไหม
น้ำอ่ะ
ร้านกาแฟคนนั่งดื่มเบียร์กัน
พักร้อน เราต้องอยู่แถวนี้นะหนุ่มๆจะมา
อืม เราก็วนอยู่แถวนี้แหละ
จ้ะ
กางเกงเนี่ยเป๊ะ
ไปเดินดูนี้ไหม
นะ
กางเกงเนี่ย
อ่า
เก่งใจอยู่บ้าน
แม่หวานก็
หุ่นดีจัดเลย
สุดยอด
เฮ้ยแว่นตาปริบเลย
อย่างนี้
<laughs>
ทางเหนือ แต่ทางเหนือ
โอ้โหแว่นตา
79 คนนั่นตาสาย
นี่รอยเดียวนะ
อืม
แว่นกันแดดนะ
จ้ะ
เท่
นี่ไงพี่
ๆอืม
เฮ้ยเนี่ย สวยมากเลยพี่แป๊ะ ปูเป้ไซส์คือเลยเนี่ย
ไปลองนี่
บุกเกอร์แบบนี้
ลองก่อนสิ
โอ้โหใหญ่โอ้โหตระกูล
เนี่ย คืออยู่นะ
สวยบ่
สวย
โอ้โห
ดูกระจกสิ
มันเก๋
ใส่กระ
เนี่ยกระจกนะ
อ่ะ
ใส่กระจกอยู่ใส่
มันเก๋เลยนะ มันเป็นแบบนี้
อืม ดูต้นไม้เขาเนี่ยเป็นพุ่มสวยมากเลย ตัดแล้วแตกออกมาเป็นกลมๆใช่ไหมสวยจริงๆบูเดอร์ไม่มีให้ดูนะจ๊ะเนี่ยจ๊ะ อ๋อ โอ้โห เหลืออะไรบ้าบอคอแตกเนี่ย เยอะมาก ดูซะก่อน โอ้เดี๋ยวเราจะลงไปเดินข้างล่างโอ้โห ดูนะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนู้นมีสวนสนุกด้วยนะ สวนสนุกก็มี ดูเรือซะก่อน เออมีสวนสนุกด้วย เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บ ให้ดูในข้างล่างในเรือดูนะ ท่าเรือเขาที่เมือง อีกฝั่งมีสวนสนุกด้วยข้างล่างนู้น สวนสนุกให้เด็กๆเลย ตอนนี้เราก็เดินลงมาข้างล่าง โอ้โหเมืองเขาสวยเกิน เกินห้ามใจ ดู ท่าเรือ ลงมาข้างล่างดู ถ้าไม่เดินทางออกมาก็จะไม่ได้เพิ่มเติมเรื่องราวอะไรแบบนี้ จะไม่ได้เห็นอะไรที่ มันอลังการเวอร์วังขนาดนี้ สวยมาก เมืองเขา สวยจัด
เออสวย ดูสะพานนั่นสิ
เออนั่นแหละเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปที่สะพานนน เห็นสะพาน
รู้ไหมว่าเหมือนอะไรเหมือนเมืองเบบี เนวิ เอาดีๆ เวเซียน่ะ
อ๋อ
ที่แบบ
อิตาลีล่ะไอเวนิสนะ
ใช่ เวนิสอ่ะ เวนิสแต่เขาสะพานใหญ่กว่านี้
อ่า
จะข้ามไป อันนี้รู้สึกว่าจะข้ามไปหาเรือหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เนี่ยเวนิสของนอร์เวย์ ใช่ป่ะล่ะ
ใช่ พูดถูกแหละ
สาวไอ้ อาบแดด
ดูเมืองเวนิสของนอร์เวย์ มาเที่ยวเวนิสของนอร์เวย์กันดู ผู้คน ภาค เนี่ยเหมือนเวนิสของนอร์เวย์เขาเลย คือเมืองนี้เลย สวยมาก เดี๋ยวจะพาไปขึ้นสะพาน ดูผู้คนเมืองเขา สะอาดสวยงาม เดี๋ยวพี่ขึ้นถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปทีหลัง นี่คือ เวนิสของนอร์เวย์ ชัดๆเลยเนี่ย นี่สะพาน เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน เนี่ยมาดูเวนิสนอร์เวย์
เวนิสนอร์เวย์ค่ะสะพาน
ก็คือเรียกได้เลยแหละว่านอเวนิส เรือเยอะมาก ดูรอบๆเดี๋ยวจะให้ ถ่ายค่อยๆ ดู
สวยงามตามท้องลาย
สวยสวยงามมาก แนะนำเลยเมืองนี้ซาวัน อะไรนะ
ตาวัน
สวรรค์
ซาวัน ซาวัน
คนเขามีสวนสนุกด้วยผล
มีส่วนสนุก
สวรรค์ สวรรค์
<laughs> ได้ยิน ส่วนสนุก
สัตว์
<laughs> นึกว่ามี
เอสัตว์นะ
โต๊ะสนุก no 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 ส่วนสนุกยุงล่าง
เออไอ้นึกว่าโต๊ะสนุกบ่
เด็กๆเล่นได้
ฮะ
ใช่ <laughs> นี่น้องเป้เป็นไกด์แล้วก็น้องอ้อยุงล่างมันเป็นไกด์พามาเที่ยวเมืองที่เขาอยู่ไง
เป็นไก่
มันสวย สวยมาก สวยเกินห้ามใจ ข้างล่างนั่นก็เป็นแนวเลย ร้านกาแฟเพียบ นี่ขึ้นมาบนสะพาน ถ่ายให้ดูรอบๆเอาพวกผู้ชายไปไว้ ที่ร้านกาแฟแล้วก็เลย ได้มีโอกาสมาถ่ายเนี่ยดูเรือเนี่ย เรือของชาวนอร์เวย์เขาเป็นแบบนี้นะไอ้แบบนี้มันก็เหมือนเรือที่เวนิสไง ใช่ป่ะเป้ เนี่ยมันก็เหมือนเรือที่เวนิสแล้วเขาพายเราล่องลอดสะพานไง
นั่นฝั่งนู้นทางเหมือนอันนั้นจะเรือเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ก็เนี่ยเหมือนหมดเลย
เออ
เนี่ยก็เขาทำเป็นเวนิสนอร์เวย์ไง เนี่ยเวลานักท่องเที่ยว อันเนี้ยเขาต้องพายให้นักท่องเที่ยวแน่เลย เชื่อดิ ถึงได้จอดไว้เยอะแยะขนาดนี้ใช่ปะ ใช่เนี่ยต้องไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวแน่ๆ เชื่อเลย
เขาจะทำเป็นเมืองท่องเที่ยวไง
ก็มันก็เป็นอยู่แล้วไงใช่ไหม ดูนะ สวยไม่เลิกไม่หล่านอนพวก สามคนรออยู่นอนไป กลับบ้านทำกับข้าวกินกัน เอาเรือมาอีกแล้วเนี่ย เวนิสนั้นใช้แน่เลย <laughs> นี่อีกฟากหนึ่งของที่ไปมาเมื่อกี้ เวนิสนอร์เวย์จริงๆ